มายแอนนัท
นี่ทุกคนปิดเทอมแบบนี้ shygal ก็เลยว่าจะจัดสวนแหละกำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะตรงนี้จะวางอะไรดี ตรงนั้นจะวางอะไรดี มันก็ดูสวยอยู่นะ แต่ว่ามันดูโล่งแปลกๆ shygal กำลังหาของจัดสวนอยู่ ใครอยากให้ shygal เอาอะไรมาวางตรงไหนนะ คอมเมนต์บอกหน่อยนะ หรือตรงนี้มุมนี้จะวางต้นคริสต์มาสดีไหมนะ นี่มุมนี้แต่ว่าต้นคริสต์มาสช่วงนี้มันยังไม่ใช่เทศกาลนี่ ไว้ค่อยไปหามาตอนคริสต์มาสดีกว่าจะได้แบบว่ามีอะไรพิเศษช่วงนั้น ช่วงนี้ไม่หาหรอก เออเอาอะไรมาวางดี หรือว่าต้นไม้ เออต้นไม้ก็ดีเหมือนกันนะ ปลูกเพิ่มอีกสักหน่อย ไม้ดงไม้ดอกอะไรงี้น่ะ หรือว่าจะเป็นรูปปั้นวางแถวนี้ เออฉันก็รู้แล้วตรงไหนมันโล่งโอ้ยมุมนี้ไง มุมนี้มุมนี้ต้องมีรูปปั้น โหยทำไมฉันก็เพิ่งคิดได้เนี่ย ว่าแต่จะเอารูปปั้นอะไรดีนะ หรือว่าจะจ้างคนมาปั้นรูป shygal แล้วก็เอามายืนอยู่ตรงนี้ ทุกคนคิดว่ายังไงดีไหมน่ะ เอ หรือว่ารูปบันนี่ เป็นกระต่ายบันนี่ยืนอยู่ ตามหาของแต่งบ้านดีกว่า หาของแต่งบ้านที่ไหนดีน่ะ ไปถามลุง ลุงจะรู้ไหมเนี่ย เอ้ยแต่ว่าลุงก็อาจจะรู้ก็ได้นะ เพราะว่าลุงน่ะก็จะต้องแต่งร้านมาก่อน การที่ลุงแต่งร้านลุงก็ต้องมี connection ในการซื้อของแต่งร้าน เพราะฉะนั้นฉันก็ถามลุงนี่แหละอาจึ๊บลุงอยู่ไหม ลุงอยู่ไหมแอบส่องก่อนอาจึ๊บเหมือนลุงไม่อยู่เลยน่ะส่อง เอ๊ะประตูเปิด อุ๊ย แต่ละประตูเปิดไม่ได้ โอ้อย่าบอกนะว่าลุงปิดร้าน ปิดร้านแล้วยังเปิดป้าย Open อีก ใครจะไปรู้กันเนี่ย โอ้ลุงไม่อยู่จริงๆด้วย ลุงไม่อยู่แบบนี้ก็ต้องไปเดินตามหาต่อนะสิ
เดิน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 หาของว้าย
เฮ้อ เหมือนเสียงบันนี่เลย อยู่แถวไหน
เดิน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 
นี่ก็ไม่เห็นมีนี่นา
ไปกินไก่ร้านลุงดีกว่า
เอ๊ะก็ได้ยินว่าใครจะไปกินไก่ร้านลุง
เมียว
เอ้า
เออ
บันนี
ค้างบนอะไรเนี่ย่ ค้างบนรั้วอ้าวไทเกิลทำอะไรอยู่เนี่ย
ฉันจะม หาลุงนะสิจะถามหาของตกแต่งบ้านจากลุงแต่ว่าลุงไม่อยู่นะร้านปิดร้านล็อก
ไปไหนเนี่ย ร้านล็อกเหรอ เอ๊ะจริงด้วยปกติลุงไม่เคยจะปิดร้านเลยนะชายเกิล
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงไปไหนนะร้านมันล็อกแต่ลุงก็ยังเปิดป้าย open อยู่เนี่ย
ว่าแต่ชายเกิลจะหาอะไรนะ
หาของแต่งบ้านน่ะ
โอ้ของแต่งบ้านเหรอฉันได้ข่าวมาว่าจะมีเรือเข้ามาเทียบท่าแล้วก็จะขนโกดัง ตู้คอนเทนเนอร์ลงในโกดังตรงนั้นนะแล้วก็จะขนของมือสองมา เทหลังขายน่ะ
เอ้ยไอ้โกดังข้างๆท่าเรือเหรอ
ใช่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 เธอลองไปดูสิชวนฉันขอป้วนเปี้ยนตรงนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ให้ตายเถอะลงมาผิดพลาดทางเทคนิคต้องขึ้นไปใหม่อีกแล้วอืม
โอ้บันนี่เธอมั่นใจนะว่าเธอจะขึ้นไปบนนั้นน่ะ
ใช่ฉันจะเป็นต้องขึ้นไปชายเกิลนกน้อยที่ฉันเลี้ยงไว้มันหลุดไปไหนก็ไม่รู้นะ
อ๋อโอเคงั้นถ้าเธอตามหานกน้อยของเธอเจอแล้วตามฉันไปที่โกดังที่เธอบอกนะ
ลาบตา
โกดังไหนนะที่บันนี่บอกบันนี่บอกว่าโกดังสองสอง
โอ้ให้ตายเถอะ
อุ้ยนั่นไงเรือสำเภา
ทุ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 เออ
อ๋อ
ขอวางไม้กวาดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อ้าเปิดประตู เอาไม้กวาดไปเก็บข้างใน เอว่าแต่ไม้กวาดนี่คือไม้กวาดวิเศษนี่นะ ขอลองเบิ่งเล่นดูหน่อย
ว้า ว
ว้าวโคตรเท่เลยอ่ะ <laughs> เออพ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 อแค่นี้เอาไว้ขายให้ลูกค้าดีกว่า แต่ว่าลูกค้าก็ต้องเป็นคนที่สามารถที่จะ เก็บรักษามันไว้อย่างดีได้ด้วยงั้นเอามาตั้งไว้แถวนี้ละกันนะ <laughs>
ว้าวฉันก็ว่าต้องเป็นที่นี่แหละที่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยของสะสมมาจากต่างประเทศต้องมาจากจีนแน่ๆเลยมาจากที่ไหนก็ไม่รู้
เอ แต่วันนี้ไม่มีคน มาซื้อของเลยฮะ
เปิดเปิดเปิดรีบเปิดเข้าไปเลย
ลูกค้าก็ไม่ค่อยมีอะนะ
โอ้ยรีบไปรีบไปด่วน
งั้นวันนี้ล็อกประตูแล้วออกเรือก่อนดีกว่า
อ๋อเดียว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 
ตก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 
เอ้ยสวัสดีค่ะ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 
เอ๊ะ เอาว่าไงแม่สาวน้อย <laughs> ว่าไงจ๊ะ
ว้า วเฮ้ยเชเชเกิลนะเห็นหมดแล้วนะว่า
ว่านี่เป็นคนโรคจิต
อ้าว ฉันก็จะมาซื้อของแต่งบ้าน
อ่าคนโรคจิตหนีก่อนดีกว่าอ้ายคนโรคจิตคนโรคจิตออกเรือออกเรือ
เอ้าอะไรของเขา
เอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้แม่สาวน้อยว่าอะไรนะจะมาซื้อมาซื้อของอะไรนะ
จะมาซื้อของแต่งบ้านค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เอาเรือเข้ามาจอดเทียบท่าอีกรอบ มาทำอะไรนะเมื่อกี้
อ๋อจะมาซื้อของแต่งบ้านฉันก็ว่าเออคุณคนนี้หล่อนะแต่ว่าแปลกๆนะ
เฮ้ เอามาซื้อของเหรอจ๊ะ <laughs> ทางนี้เลยให้ตายแต่เกือบเสียเงินแล้วเนี่ย
เออเออ
หมายถึงว่าเกือบเสียทรัพย์แล้วเนี่ยทรัพย์มาถึงที่แล้วเออเลือกเชิญเลือกได้เลยเนี่ย ของแต่งบ้านเยอะแยะเลยของพวกนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปทั้งนั้นนะและแถม
ว้าว
ยังเป็นของที่แบบอื้อหือเธอจะจินตนาการคาดไม่ถึงเป็นอันขาดเพราะเธอเข็มขัดสั้นนะนะ
<laughs> คาดไม่ถึงว่าเข็มขัดฉันก็สั้นไงเหรอ เอ๊ะงั้นเดี๋ยวชายก็ขอเดินดูก่อนได้ไหมน่ะ
อะลองเลือกดูเลยนะแม่สาวน้อยเสร็จแล้วก็มาจ่ายตังค์ที่ฉันนะ
ได้เลยได้เลยค่ะ
เอาไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสาวสวยอย่างเธอเนี่ย <laughs> หยิบไปเลยฟรีหนึ่งชิ้นงั้นเดี๋ยวฉันขอไปทำธุระก่อนละกันนะต้องออกเรือไปหาปลานะ <laughs>
อะไรมันจะดีขนาดนี้หยิบได้ฟรีด้วยชิ้นด้วย
นี่ถ้าหยิบไปแล้วอย่าลืมล็อกประตูตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวเป็นคนมาขโมยของนะแม่สาวน้อยเข้าใจไหม
เข้าใจแล
งั้น้ฉันออกเรือหาปลาก่อนนะ
ว โอ้อะไรจะโชคดีขนาดนี้ฮ่าสงสัยชายก็น่าจะใช้ความสวยเป็นประโยชน์นะเนี่ย <laughs> เดินดูดีกว่าช้อปปิ้งช้อปปิ้ง เอออันนี้มันกระดานหมากรุกมันก็ดูมีชิ้นเดียว แต่ว่าอืมมันใหญ่จังเลยนะก็วางที่หน้าบ้านฉันก็ไม่ได้แน่ๆเลย
อาเจ้านกน้อยอย่าบินออกทะเลนะ
โอ้ฉัน
อาบินเข้ามาในโกดังบินเข้าไปโกดังเอ๊ะไม่มี
เอา
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปไหนแล้วอะนกน้อยของบันดี้หาไม่เจอแฮะ
บันนี่เธอยังตามหาไม่เจออีกเหรอ
อ้าวอ้าวไชเกิลเธออยู่ในโกดังด้วยเหรอเนี่ย
ใช่นะสิ
ไชเกิลเธอเห็นนกไหมเมื่อกี้บินมาแถวนี้แหละบันดี้เห็นมันบินผ่านหลังคาโกดังน่ะ
ฉันก็ไม่เห็น
ว่าแต่เธอมาหาอะไรตรงนี้เนี่ย
ก็ฉันน่ะมาเจอคนที่เธอบอกแล้วยังไงเล่าที่บอกว่าเขาเอาเรือสำเภามาลงของเนี่ยเห็นไหมของเต็มไปหมดเลย
ไอ้ใช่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 ลืมไปเลยโกดังนี้ ของที่ดีที่สุดมักจะโดนแอบไว้ในซอกหลืบใช้ก็บันทึกใบไว้แค่นี้แหละ
อ่านี่นะ
แต่ว่าของที่นี่แพงมากเลยนะใช้ก็เธอมีตังค์ซื้อเหรอ
ไม่ต้องห่วงเพราะว่า shygal น่ะใช้ความสวยของ shygal เป็นประโยชน์แล้วเออเออเธอเป็นอะไรอะไรติดคอ
<coughs> บันนี่ไม่อยู่ด้วยนะไปดีกว่า
เอ้า
งั้นเจอกันที่บ้านนะชายเกิลบันนี่ไปตามหานกก่อนไม่รู้บินออกทะเลไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยฉันก็พูดอะไรผิดทุกคนฉันก็พูดอะไรผิดหรือเปล่าบอกหน่อยสิฉันก็ว่าฉันก็เออพูดถูกแล้วนะ เห็นมันนี่บอกว่าของที่ดีมันต้องถูกแอบอยู่ในหลืบอยู่ในซอกไม่ให้ใครเห็นหลบอยู่ในซอกไม่บอกใคร แต่ว่า ฉันก็ก็อยากได้ของที่มีชิ้นเดียวเหมือนกันนะจะได้ดูเป็นเอกลักษณ์น่ะเพราะอันนี้มีสามตัวถ้าคนซื้อไปสามคนก็มีเหมือนกันสามบ้านซ้ำนะฉันก็ไม่อยากมีของซ้ำ ก็อันนี้มีตั้งสี่อัน อันนี้มีเยอะไปหมดเลยไม่เอาหรอก แล้วก็เก้าอี้นี้ก็ยังมีสี่ตัว เออเออเหมือนฉันเจออะไรในหลืบ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยไม่มีใครเห็น ฉันก็เป็นคนเดียวที่เห็นของในหลืบ <laughs> ไม่มีใครเห็นจริงๆด้ ย ของนี้ต้องเป็น ของชายเกิล ของชายเกิลชิ้นเดียวในโลก และเป็นของในหลืบแบบที่บันนี่บอก อันนี้แหละที่จะเป็นของตกแต่งบ้านชายเกิล โอเค กลับบ้านดีกว่า ได้แล้ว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  โอ้ยได้มาแล้ว
หาไม่เจอชายเกิลฉันต้องซื้อนกใหม่แล้วอะโอ้เธอได้ของตกแต่งสวนแล้วเหรอเนี่ย
ใช่ตัวนี้เลย
โอ้เสียงจะกระหินเลยน่ะ
โอ้ย ก็ที่เธอบอกใช่ป่ะว่าแบบจะเอาของที่ดีมันต้องอยู่ในหลืบฉันก็ไปได้มาจากในหลืบแล้วมีชิ้นเดียวด้วย
ยา ว้าวแต่หน้าตามันดูทุเรศทุลังมากเลยนะ
โฮ่บันนี่มันเป็นศิลปะนะเธอไม่เข้าใจศิลปะเหรอ
แต่สวยมากเลยฉันว่าวางไว้ใต้ต้นไม้น่าจะสวย โอ้เข้ากันเข้ากัน
เอ๊ะใช่เลยฮ่าฮ่ามันเป็นศิลปะมองให้เป็นศิลปะมันก็เป็นศิลปะน่ะ
ศิลปินอย่าดูหมิ่นศิลปะกองขยะดูให้ดีก็เป็นศิลป์
อ่ะอะไรต่อ
จำมาแค่นี้
<laughs>
<laughs> ฉันก็ฉันว่าตกแต่งไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าเหมือนลุงร้านลุงจะเปิดแล้วนะ
อ๋อใช่ใช่ใช่งั้นไปหาอะไรกินก่อนดีกว่าเฮ้
ไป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 เออเออเออแท็กเกิล
เออ เออเออ
เอ เอ๊ะเมื่อกี้มันกระเด้งมาจากตรงนี้มาตรงนี้ได้ยังไงเหรอ
เออใช่มันกระเด้งมา
อ๋อเธอยกมาวางไว้ตรงนี้ตรงนั้นมันดูไม่สวยใช่ไหมโอเคโอเควางตรงนี้ก็ได้โอ้
โอเคโอเคไป
เออก็ก็โอเคนะมันเหมือนแบบหุ่นต้อนรับตอนอยู่บ้านนะนะ
อ่ะก็ใช่เออใช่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 ไว้ตรงนี้ก็ดีเหมือนกัน
โอ้ฉันก็เธอจะไว้ตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหฉันก็ตกใจไปหมดเลยก็คิดว่าหุ่นมันกระโดดได้ <laughs> เออให้ตายเถอะไปดีกว่าไปร้านลุงละกันหาอะไรกินเถอะ
อ่า อ่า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  ฉันฉันไว้ตรงนี้แหละเอาไปร้านลุง ฉันว่าแอบมีอะไรแปลกๆนะเออแต่ว่าช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
เออ ใช่ช่างมันเถอะ
ไปกินไก่ไปกินไก่ดีกว่าไม่มีอะไรเมื่อกี้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
เอ๊ะลืมกระเป๋าตังค์อ่ะอะอะเดี๋ยว
เอ้า
ฉันก็ฉันว่ามันแปลกๆอะนะ
เอ๊ะทำไมมันขยับมาได้
ต้องเอาไปวางไว้ที่เดิม เออสงสัยมีคนเห็นหุ่นสวยๆของเธอแล้วอยากจะขโมยแน่เลยพอเราจับได้ก็เลยหายไปอะนะ
โอ้ อ๋อจริงด้วย
อะไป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 ดีกว่า
อ๋อ อ่ะแล้วกระเป๋าตังค์เธอล่ะ
เออใช่ไปเอากระเป๋าตังค์ก่อน
โอเคโอเค
ได้แล้วใช้ก็กระเป๋าตังค์ไปร้านลุงอีกรอบ
โอเคไป
เย่ Let's go
เย้
วาย
ย
โอ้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 ยฝืนแล้วเอ๊ะว่าแต่ชายเกิลไปไหนเนี่ย อ่ะ อยู่ๆก็ทิ้งฉันไว้ตรงนี้เฉยเลยอย่าให้ฉันเจอนะ จะบ่นให้ ว่าแต่ไอ้หุ่นนี้มันมาอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อีกแล้ว เอ๊งงแฮะ ช่างมันเถอะไปดีกว่าเอ้ยอะไรเนี่ย เออ อยู่ๆก็หลอน ว้ายเจ้าหุ่นตัวนี้มันเดินได้นี่ ว้า ไทเกิลไม่น่าไปเอาอะไรแบบนี้มาเลยนะว่าแต่ฉันก็ไปไหนเนี่ย